สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ดิฉันมิวนิภาวรรณนามวงศ์ค่ะ รับหน้าที่ในการแนะนำสบู่สมุนไพรกระชับผิวเกรดพรีเมียมของ HAPCEN นั่นเองนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้รับจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ มิวเชื่อว่าทุกๆคนที่กำลังรับชมมิวอยู่ในขณะนี้นะคะ ต่างคนต่างมองหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองอยู่นะคะ มิวก็เช่นกันค่ะ เมื่อก่อนนะคะมิวก็เป็นคนหนึ่งที่มองข้ามผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวอย่างสบู่ค่ะ เพราะคิดว่าสบู่แบบไหนก็เหมือนกัน ลดสิว ลดความหมองคล้ำ ปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น จนวันหนึ่งนะคะมิวก็ไปเจอสบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวนะคะ สบู่สมุนไพรกระชับผิวเกรดพรีเมียมของ HAPCEN นะคะ เป็นก้อนเดียวยี่ห้อเดียวเลยที่มิวไว้ใจเลยค่ะ ให้2คุณค่าที่มิวต้องการเลยคือทั้งผิวเด้งกระชับเต่งตึง แล้วก็ให้ความขาวกระจ่างใสค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลย รวมไปถึงหน้าอกด้วยค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ หน้าอกค่ะ เพราะว่าสามารถทำความสะอาดผิวได้อย่างสะอาดหมดจดเลยค่ะ พอผิวสะอาดนะคะ สิ่งสกปรกที่ก่อให้เกิดสิว108ประการก็จะหมดไปค่ะ สะอาดถึงขั้นว่าสามารถล้างเครื่องสำอางที่ฝังแน่นนะคะ ได้อย่างสะอาดมากๆเลยค่ะความสะอาดนะคะคือหัวใจหลักของสบู่ค่ะ แต่สบู่ที่ล้างสะอาดนะคะ มักจะทำให้ผิวหน้าของเราแห้งตึงนะคะ แต่ไม่ใช่กับสบู่ใส่ไส้กวาวเครือขาว HAPCEN ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าสบู่ตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำความสะอาดผิวได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วนะคะ ยังคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเรานะคะ ให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งตึงด้วยนะคะ ล้างหน้าออกมาแล้วนะคะ หน้าก็สดใสเด้งดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะแต่งหน้าก็ติดทนนานด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นก้อนเดียวนะคะ ที่สามารถทำความสะอาดผิวแล้วก็บำรุงผิวได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าทาง HAPCEN นะคะ เขาได้คัดสรรส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างกลีเซอรีน น้ำผึ้ง แล้วก็สารสกัดอื่นๆเกรดพรีเมียมทั้งนั้นเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีส่วนผสมของน้ำมากถึง 20% เลยค่ะกระบวนการผลิตนะคะ ก็พิถีพิถันค่ะ ใช้เวลาในการตากนะคะ มากถึง 2 สัปดาห์เลยค่ะ โอ้โห บอกเลยว่ากว่าจะได้มาเป็นสบู่เกรดพรีเมียมทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้ขนาดนี้นะคะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ หลังจากที่ผ่านการการันตีจากผิวหน้ามิวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ฟอกผิวกายค่ะ หลังจากที่มิวได้ฟอกผิวกายนะคะ บอกเลยว่า happy มากๆเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ สบู่ของเขานะคะ มีกลิ่นหอมใช้แล้วรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ยิ่งวันไหนนะคะ ใช้ตะข่ายตีฟองนะคะ ฟองเขานุ่มเนียนละเอียดมากๆเลยค่ะ เวลาฟอกนะคะ สามารถฟอกนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเลยค่ะ มิวฟอกนานถึง 5 นาทีเลยนะคะ เวลาล้างออกมานะคะ ผิวจะนุ่มชุ่มชื่นมากๆเลยค่ะ ด้วยเหตุผลนี้เองนะคะ มิวก็เลยเอาสบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวมาฟอกหน้าอกเวลาอาบน้ำด้วยค่ะ ประหยัดเวลาบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ สามารถใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ด้วยนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่มิวได้กล่าวมานั้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ามิวหลงรักเจ้าสบู่สมุนไพรกระชับผิวเกรดพรีเมียมของ HAPCEN เข้าอย่างจังเลยค่ะ แล้วคุณล่ะลองหรือยังมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับประสบการณ์ความมั่นใจกับเรา เติมเต็มผิวกระชับ เติมเต็มความมั่นใจ และแฮชแท็กข้อความต่อไปนี้ #HAPCEN #เหตุผลของคนมั่นใจ ทางเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างประสบการณ์ความมั่นใจให้กับทุกท่าน เพราะเราเชื่อว่าคนมั่นใจเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ @HAPCEN และสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ